คำว่ากุกุจจะเนี่ยมีวิเคราะห์ว่า กุชิตังกตันตินะกุกตังกตากตากตังทุจริตะสุจริตังแปลว่าชื่อว่ากุกุจจะ เพราะอาจว่าเป็นกรรมที่บุคคลทำไว้ไม่ดี ได้แก่ทุจริตที่ทำไว้และสุจริตที่ยังไม่ได้ทำนะอันนี้เรายังไม่กระจ่างเรามาดูอีกนิดนึงว่ากุกุจจะมีลักษณะที่จะเหลือก็คือ มีความเดือดร้อนใจในภายหลังเป็นลักษณะ มีความเดือดร้อนใจในภายหลังเป็นลักษณะ มีความเศร้าโศกเนืองๆในกรรมที่ทำไปแล้วเป็นกิจหมายความว่ากรรมที่เราทำไปแล้วเนี่ยก็คือโดยส่วนใหญ่เราจะรู้สึก มาเดือดร้อนในภายหลังลักษณะเขาเนี่ยเพราะหน้าที่ก็คือหมายความว่ากรรมที่ทำไปแล้วเนี่ยไม่เคยพอใจ แม้ว่ากุศลที่ทำไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย กุศลที่มากกว่านี้ยังไม่ได้ทำเลย หรืออกุศลที่ทำไปแล้วก็มีความรู้สึกรำคาญใจว่าทำไม เราถึงยังมีอกุศลอีกนะครับ มีความเดือดร้อนเป็นอาการปรากฏนะครับ แล้วก็มีอกุศลกรรมที่ทำแล้วกุศลที่ยังไม่ได้ทำเป็นเหตุใกล้ เรามาดูอีกทีนึงนะครับใน อีก คัมภีร์หนึ่งเนี่ยธรรมสังคณีอรรถกถาเนี่ยแสดงกุกุจะไว้ว่า ความสำคัญว่าควร ลองคิดตามนะครับความสำคัญว่าควรในสิ่งที่ไม่ควร ความสำคัญว่าไม่ควรในสิ่งที่ควร หรือความสำคัญว่ามีโทษในกรรมที่ไม่มีโทษ กับความสำคัญที่ว่าไม่มีโทษในกรรมที่มีโทษ ความกัดกุ้มใจนะในวัตถุเหล่านี้อันใดนี้เรียกว่ากุกุจจะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นมูลคำว่าเป็นมูลก็คือ ความสำคัญว่าควรในของที่ไม่ควร หรือไม่ควรในสิ่งที่ควรเนี่ยเป็นมูลแก่กุกุจจะถามว่าคำว่าควรในสิ่งที่ไม่ควรเนี่ย ใครเป็นคนพิจารณาคนดีหรือคนไม่ดี เราลองดูสี่คำเนี่ยนะก็คือความสำคัญว่าควร ในสิ่งที่ไม่ควร ใช่ไหมก็คือคำว่ามีควรหรือไม่ควรเหล่านี้เนี่ย หรือความสำคัญว่าไม่ควร แต่สิ่งนั้นเนี่ยมันควรแต่เขาไปสำคัญว่ามันไม่ควรดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคนดี ถามว่าเป็นกิเลสเป็นมูลของกิเลสของคนดีเพราะว่าอะไรเอ่ยถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ยเขาจะสนใจว่าควรหรือไม่ควรไหม เขาจะสำคัญว่ามีโทษหรือมีโทษไหม ไม่เขาทำไปเลย แต่คนดีปุ๊บเนี่ยจะต้องพยายามตัดสินว่าควรไหม มีโทษไหมแต่สำคัญผิด หรือเป็นมูลนะว่าในบางสิ่งที่ มันไม่ควรเนี่ยในสิ่งที่ไม่ควร ในวินัยก็มีเยอะหรือว่าสิ่งที่ไม่ควรนะแต่เราบอกว่าควร แล้วก็มาเดือดร้อนใจทีหลัง แล้วมาเดือดร้อนใจทีหลังเมื่อ พบว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราสำคัญตรงนี้เป็นมูลเหมือนกัน นะหรือสิ่งที่มีโทษเหมือนกันเพราะคนดีเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาจะคิดว่ามีโทษหรือเปล่า แต่เขาไปสำคัญผิดในสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษหรือสำคัญผิดในสิ่งที่ไม่มีโทษว่าเป็นโทษเนี่ยก็จะทำให้เกิดกุกกุจจะได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของที่ผมเลยบอกว่าเป็นกิเลสของใครเอ่ย คนดี ก็คือรำคาญใจในอกุศลที่ ทำไปแล้วและรำคาญใจในกุศลที่ยัง ไม่ได้ทำ เราเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆไหมลองนึกดูว่า บาปอกุศลเกิดขึ้นทำไมต้องเดือดร้อนใจ ลองถามตัวเองซิว่าทำไมเราต้องเดือดร้อน ในเมื่อ เรามีกิเลสอยู่ใช่ไหมอนุสัย ดังนั้นถามว่า ปุถุชนกับพระโสดาบันต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหนครับ พระโสดาบันก็คือพระอริยะเนี่ยท่านบอกว่าขณะที่กิเลสเกิดขึ้นเนี่ยท่านรู้ว่าท่านยังละ ไม่ได้แค่นั้นเอง ส่วนกิเลสไหนที่ท่านละไปได้แล้วปิดประตูอบายแล้วท่านก็ปิดไปแล้วแต่เมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านไม่เดือดร้อนเพราะ ท่านรู้ว่ากิเลสนี้ท่านยังละไม่ได้ขณะที่รู้เนี่ยหยุดหรือยัง กิเลสหยุดหรือยัง หยุดแล้วสิเพราะว่าขณะที่จิตมีโทสะก็รู้จิตมีโทสะไม่เกิดกุจจะกุกกุจจะเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะโทสะนี้เพราะว่าเรายังมีปฏิฆานุสัย กิเลสจึงเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เราหยุดแล้ว ดังนั้นหมายความว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นอย่าไปคร่ำครวญว่าทำไมเอาอีกแล้วทำไมเอาอีกแล้ว มีอยู่อย่างเดียวคือพอเรารู้ว่าเรายังละกิเลสไม่ได้เนี่ยให้สำรวมระวังเอาใหม่ ให้อภัยตัวเองต้องเห็นคุณค่าตัวเองว่าคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะเรายังละไม่ได้ด้วยอนุสัยแต่ปุถุชนพอกิเลสเกิดขึ้นเป็นไงเอ่ย เดือดร้อนใจ ว่าทำไม ทำไมทำไมฟุ้งทำไมโกรธทำไมยังเป็นอย่างนี้อีก ก็คือไม่ให้อภัยตัวเองแล้วก็กุศล ทำหรือยัง ก็เดือดร้อนใจอีกว่าโอ้กุศลก็ยังไม่ได้ทำ แต่ถ้าเป็นพระอริยะท่านยังไงเอ่ย ท่านก็ไม่รอก็คือกุศลก็คือทำเลยนึกออกไหมดังนั้นก็คือสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นกิเลสของนักปฏิบัตินะครับ เรามาดูกุกุจจะเนี่ยประกอบกับโทสะมูลจิตเป็นบางครั้งคราวเหมือนกันเรียกว่า กถาจิตนะครับทั้ง3ตัวเรียกว่า นานากถาจิฟังไว้ก่อนนะครับผมชอบให้ทุกท่านได้ยินคำก่อนแล้วก็อย่าไปเจอจริงๆแล้วจะง่าย นะครับ โทจตุกะเจตสิก4เนี่ยโทสะเจตสิกดวงเดียวนะ เราพูดว่าโทสะเจตสิกดวงเดียวเนี่ยเป็นนิยตโยคีเจตสิกก็คือประกอบกับจิตแน่นอน ตัวเดียวนะประกอบแน่นอนคือเมื่อโทสะมูลจิตดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้น จะต้องประกอบด้วยโทสะเจตสิกเสมอนะให้รู้ไว้นะว่าโทสะมูลจิตเกิดขึ้นต้องมีโทสะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน แต่อิสสามัจฉริยะและกุกกุจจะ ไม่ใช่นิยตโยคีเจตสิกเรียกว่าอนิยตโยคีเจตสิกหมายความว่าเกิดขึ้น ไม่แน่นอน แล้วเกิดขึ้นก็ไม่พร้อมกัน นะเลยเรียกว่านานากถาจิตนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็คืออิสามัชยะกุกุจจาเป็นอนิยตโยคีเจตสิกชื่อว่านานากถาจิ หมายความว่าประกอบเป็นบางครั้งคราวและไม่พร้อมกันคือนานานี่คือต่างขณะกัน ขณะใดที่อิสาเข้าประกอบ ในจิตเนี่ยมัจฉริยะกุกุจจะก็ไม่ประกอบขณะใดมัจฉริยะเข้าประกอบ อิสาและกุกุจจะก็ไม่ประกอบเป็นต้นเจตสิกทั้ง3ดวงเนี่ยรับที่ไม่เกิดพร้อมกันเพราะรับอารมณ์ต่างกัน อิสารับอารมณ์อะไร อิสา ก็คือสมบัติของผู้อื่นคือภายนอกมัจฉริยะ ก็คือสมบัติของเรานะคุณความดีของเราส่วนกุกุจจะ ก็คืออกุศลที่ ทำไปแล้วแล้วก็กุศลที่ยังไม่ได้ทำปรารภสิ่งเหล่านี้เลยเดือดร้อนใจเกิดขึ้นนะอารมณ์ต่างกันจึงเกิดพร้อมกันไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วแต่อารมณ์ขณะใดไม่เกี่ยวข้องกับอิสาความหวงแหนหรือความรำคาญใจขณะนั้นก็มีเฉพาะโทสะเจตสิกเท่านั้นที่ประกอบถ้าไม่มีทั้ง3อารมณ์ ถามว่าเกิดปฏิฆะได้ไหม หนึ่งก็คือไม่มี สมบัติของผู้อื่น ไม่มีสมบัติของตัวเองเป็นอารมณ์ แล้วก็ไม่มีเรื่องของอกุศลที่ทำไปแล้วหรือกุศลที่ยังไม่ทำนอกจากอารมณ์พวกนี้เนี่ยยังมีความโกรธได้อีกไหม ฮะไม่มีครับ หมายความว่าเราเดินเตะตอไม้เนี่ยโกรธไหม ไม่มีอารมณ์เหล่านี้เลยดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ถ้าไม่มีอารมณ์ทั้ง3อย่างนี้เนี่ยก็จะมีโทสะเจตสิกเกิดขึ้นในขณะที่มีปฏิฆะ อารมณ์อยู่นะครับก็จะมีลักษณะของโทสะที่เป็นนิยตโยคีเจตสิกตรงนี้นะครับก็พูดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอข้างหน้าอีกทีหนึ่ง